ตอนนี้เราลงจากทางซูเปอร์ไฮเวย์แล้วครับ ลงมาทาง ทางเป็นทางหมู่บ้านนะครับ รถไม่เยอะ โทนี่กำลังลงมาแล้วครับ ลงมาจากทางบนนู้นนะครับ โทนี่ลงมาแล้วครับ โทนี่ลงมาแล้ว โทนี่ <laughs> โอเค
Ah, good.
Good good go go
Coming off the road.
เออ yeah แค่นักคณีมาแล้วครับ
เอ๊ะบอลลงมายัง
ยังยังยัง
ยังอ่ะเดี๋ยว
ครับ ไปเลยไปเลย ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ
บ้านจริง
นี่บ้านชาวบ้าน มาแล้วครับบอล บอลเท้าไฟ บอลขี้มูกไหล มาแล้ว ลงมาแล้ว รถผมต้องค่อยๆลงอ่ะ ลงไวไม่ได้ถ้าล้อมเล็ก
ว้าวสลาลม
ว้าวว้าวว้าว
มัน
ไป
อ่าไอ้พวกนั้นชวนหนักไม่มา